สุดปังเปิดสถิติบีมาติกาเป็นแม่สื่อแม่ชักทำสำเร็จไปแล้วกี่คู่ หลายคนต่างยกย่องให้เป็น number one ของแม่สื่อแม่ชักสำหรับบีมาติกา ที่เป็นแม่สื่อให้คู่รักแก้มบุ๋มพีทจนตอนนี้ทั้งคู่ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาว มีโมเมนต์น่ารักจนหลายคนอิจฉา แถมนางเอกดังแจ็คกี้ชาคริน ถือพวงมาลัยเข้าไปกราบขอให้สาวบีช่วยหาคู่ให้อีกด้วย ล่าสุดสาวบีเป็นแขกรับเชิญในรายการโต๊ะหนูแหม่ม เปิดใจถึงประเด็นข้างต้น เป็นไงมาไงคนเรียกพระแม่มาติกาตัวแม่ด้านการจับคู่ คือต้องเกริ่นก่อนว่าบีเป็นคนมีเพื่อนเยอะ หนูเป็นคนเฮฮาชอบไปนู่นไปนี่ก็เลยมีเพื่อนเยอะ คนน่าจะเห็นการที่เราจับคู่กันมากกว่า ก็เลยยกร่องเรา ทั้งที่มาที่ไปคู่แรกเลยจะเป็นพลอยกับกันกันตถาวร หนูเป็นเพื่อนกับทั้งสองคนเลย กับกันเป็นเพื่อนตั้งแต่โรงเรียนบดินทร์เดชา เป็นเพื่อนกับพลอยที่มหาลัยกรุงเทพค่ะ แต่เขาก็มาเจอกันที่วันเกิดพลอยเพราะวันนั้นหนูชวนกันมาพอดี แล้วพอพลอยเจอกันแล้วมันก็ปิ๊ง เป็นจุดเริ่มต้นคุยกัน ดิวกันเองจนไปแต่งงานกันตอนนี้ลูกสองแล้ว เริ่มจากคู่นี้ก่อนเป็นคู่แรก หลังจากนั้นคู่ถัดมาคือคู่ไหนที่ประสบความสำเร็จ คู่นี้เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลคือแก้มบุ๋มกับพี่พีทค่ะ พีทเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับบีที่เรียนปริญญาโทที่ เอ แบค ส่วนแก้มบุ๋มเจอกันตั้งแต่น้องแก้มบุ๋มเล่นละครเรื่องแรก สนิทกันตั้งแต่น้องแก้มบุ๋มยังเล่นช่องเจ็ด เราชอบความพูดคุย พูดเล่นกับแม่และน้องเองมานาน และพอดีมาเจอน้องแก้มบุ๋มที่งานหนึ่ง น้องเขาก็มาสะกิดว่าพี่บีหาแฟนให้หน่อย ตอนแรกก็คิดว่าน้องเขาพูดเล่นไม่มีอะไรหรอก แล้วน้องเขาก็ยังทักมาครั้งที่สองไลน์มาอีกว่าพี่บีหาแฟนให้หน่อย เราก็เอ๊ะไม่เล่นแล้วนี่ น้องยังย้ำมาหาแฟนให้หน่อย แล้วพอดีว่าช่วงนั้นพีทเพื่อนบีเขาโสดพอดี พีทเป็นคนทำงานอย่างเดียว ไม่เที่ยวไม่ดื่มแอลกอฮอล์ เป็นคนมีชีวิตอยู่ในกรอบ แล้วน้องแก้มบุ๋มก็เป็นคนขยันทำมาหากิน เป็นคนไม่แฮงเอาท์ ไม่กินแอลกอฮอล์เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าสองคนนี้น่าจะเข้ากันดี ตอนนี้มีคนทักหาเยอะมากไหมให้เราช่วยจับคู่ มีเยอะมากๆ น้องๆหนูๆทักมา หลังจากที่มีข่าวออกมา เด็กๆก็ทักตามแพลตฟอร์มต่างๆเยอะมากๆทุกช่องทาง